ไม่ถามนสทคืออย่าง เออ อะไรนสทคืออะไร วะ ตอบไม่ได้ นักศึกษานอกสถานที่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ใช่ไหม อ่ะ คืออะไรวะนสท ไม่รู้ จบ จบเดะที่มาทำไมจะจบเดะโอ้ เออเป็นรอใจ โอมรอดอ รอดอไม่ได้เป็นรอดอ นักศึกษาทหาร เอ๊ะเราไม่เรียนรอดอไง สภาพดูดีก็เหนื่อยเนอะเขาบอกให้คนอื่น เรียนได้ถ้าจะเรียน ผ่านทำไมจะไม่ผ่าน ทำไมจะไม่ผ่านโอ้โหแข็งแรงที่สุดในห้องเว้ยไม่แข็งแรง ดูถูก ดู ดูถูกกันเกินไปแล้ว จะโง่ใช่ไหม หนูคงจะโง่มั้งแบบ ต้องรอให้คนอื่นบอกกินก่อนมั้งถึงจะกิน ก็กินตั้งแต่หกโมงใครจะโง่มานั่งรอคนบอกให้กิน อ้าว อ้าว หมดอะไรเอาอ้วนหมดคงเดินมาได้แล้วมั้ง บูลลี่กันนี่นี่ ร้อย ร้อยห้าสิบ สอง ไอ้เหี้ยเอ้ยบูลลี่กูเด้อ อืม เฮ้ย พูดอะไร อีโอ๊ยโอ๊ยยิงอะไร พี่สูงเท่าไหร่ พี่สูงเท่าไหร่ ก็ไม่สูงมากนี่เออยืนต่อเก้าอี้ก็ถึง แย่มาก แย่มาก แย่มากบอกเลยบูลลี่กันจริงๆด้วยโอ้ มาดิ มาดิ โอ้ยรวยตายทีมเชียร์มาโดนทั้งจังหวัด ปีนขึ้นหัว โอ้ยโอ้ย โอ้ยปีนขึ้นหัวเหรอ อ่ะ จะช่วยได้ไงเพิ่งจะวิ่งมาโอ้โหตัวเองไม่รอหรือเปล่าเออไม่รอแล้วก็ยังจะบอกเราไม่ช่วย คนนะนะ ใช่ ผิด ผิด เออสภาพไม่ใช่เลย ถูกเท่าเทียมกันครับเท่าเทียมกันครับเอาจริง เท่าเทียม ยืมรองเท้าส้นสูงเพื่อนก็ได้ครับเอาสักสิบเมตร บอก บอก ชอบบูลลี่คนอื่นไม่บอก โอ๊ยมันจะตายแล้วอุ๊ยมันจะตายจริงๆนะ มันจะตายจริงๆอย่าโป ใคร ใครมันลัด
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
มัน
ขอบคุณนะ
ไปฆ่ามันดี ที่อื่น โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย ตายแล้วอะ เอ้าใครทำอะไร ใครทำอะไรหนูเนี่ยไม่รู้ ไม่ตายก็ยิ่งหน่อย เอส เค เอ ซองฟองซองฟองเอาไหม ยัง ยัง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  ไม่เปิดแค่ทีม ทำไม เปิดแล้วหมดอาคนดิโอ้วิ่งส่วนสูงจะตายที่ไหนเนี่ยคนดู ทำไมถามทำไมน้ำหนักอ่ะ อ๋อก็มีร้อยยี่สิบสาม เออ ใช่ จริง สัดส่วนไหนสัดส่วนยี่สิบสองเอ้ยไม่ใช่เลยกูพิมพ์มั่วไปวะ น้ำหนัก รู้ไปถึงละ ห้าสิบหก เยี่ยมเด็กกูบูลลี่กูอ้วนหนีใส่เหมียว เอ้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยห้าสิบห้าลืมลืม เก้าห้าสิบหก อืม ไม่มั่ว เวลาที่โรงพยาบาลมาก็เกือบ ปีนขึ้น ปีนขึ้นข้างหลังอุ้ย เอ้า เอาใครมันทำร้าย เฮียกด กดตายไม่ได้เพื่อนซุปอยู่
ขอบคุณนะ
มันจะกล้าผมแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนก็โง่ชิบหายเลยตั้งไอ้วอลอะไรของมึงเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
ไอ้เพื่อน มึงตั้งไอ้วอลกันกูทำไม <laughs> กูออกมาได้แล้วนี่ เอาไปแล้ว
คิว cooldown อยู่
ออกไม่ได้เพื่อนมันเหี้ย
คิว cooldown อยู่
อุ้ยเชี่ยเอ้ยพี่คนเยอะเกินอ่ะไม่ต้องมา ไอ้เชี่ยออกไอ้วอลมาสามตัวเลย ไปซุปหน่อย ไปซุปหน่อย
Double kill.
ใครที่ชนคนที่ไม่ใช่ เออเตรียมห่วง ใครดื้อวะ เอา เอา เล่นไม่เป็น
พบศัตรูแล้ว
เอาโอ้ยมีคนลุก มีคนลุก
ไปตรงนั้น
มันโดดเมื่อกี้เลยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน ไอ้พวกนี้ไงตายแล้วผมตายนี่เห็นไหมโอ้โหมั่ว
ขอบคุณนะ
มั่วตรงไหนไม่เคยมั่วไม่เคยมั่วเลยพี่น่ะมั่ว บอกหนูมั่วอีกแล้ว มันอยู่บนบ้าน โอ้ยพันยา
พบศัตรูแล้ว
ไม่ได้พันยาไม่ขึ้น มันอยู่ข้างบ้าน
คิว cooldown อยู่ ขอบคุณนะ
Triple kill.
หนูพันยาไม่ขึ้นหนูพันยาไม่ขึ้น โอ้ยแม่แม่จะเอา เออมีทอมเอ้ยใบสอง มีเราเกิดแล้ว เออ จริงๆมหาลัยอยากเรียนที่ไกลๆบ้าง <laughs> โอ้โห โอ้โหโคตรไกลเลยไกลเลย แต่ไกลเลยเนี่ย ช่วยไม่ได้ ผมอยู่ที่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
Quadra kill.
ไม่ใช้
ขอโทษ
ไอ้ ไม่ช่วยตรงไหนกำลังมา เอาบอกเพื่อนกดตาย
ไม่เอา
เลือกตายคือตายไม่มีสิทธิ์เลือก
ของอยู่นี่
ตายคือตายไม่มีสิทธิ์เลือกครับพี่น้อง ไม่ สิทธิ์เลือกครับตายก็คือตายไปเลย โอ้โห ไปทำที่ ไปทำที่ไหนกันโอ้ยเพื่อนโดน เอ้ย
กูแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้เออติดติดแต่คนติดตายแล้วนี่ไม่ได้เรื่องไหน ตรงไหนก็มีมันยิงอยู่ มันยิงผมอยู่มันชุบเพื่อนแล้ว แล้วเราก็บ้านละหำจะด้วย เอ๊ะมันหาย มันหาย
คิวคูลดาวน์อยู่
มันหายไปไหนไม่ทราบ ไม่ได้หายไม่ได้ไอเด็กเหี้ย หายไปไหน หายไปไหนผมไม่ให้หาย เอากูติดเลย
ถูแล้ว
ไม่ใช่
พบศัตรูแล้ว
เอามันหายไปแล้วโอ้โห ไม่เห็นครับพ่อ อืม
ถูแล้ว
ไหนอยู่ มันดูตู้ชุบอะ ไอ้บอลสีเขียว โหคนเต็มเลยตรงเนี้ย เอาดีทำไมคนเยอะจัง ไอ้วอเขียวเขียวอ่ะ อยู่ตรงไหน เขียวเขียว ดาวแล้ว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 ดาวดาวตรงตู้ดาว อุ้ยมันมาชุบเพื่อนมันอย่างไวเลย ตายมันกี่ตัวเดียว
Dominating.
อย่าลาหนูนะพี่ปากกาต้องเป็นของหนู เนาะ ตัวนี้มันตายไปยัง ไอเราก็ เราก็เทซะด้วยสิเก็บไปแล้วสอง โอ้ย วิพี่ใหญ่ ไม่ได้ล้านอะไรล้าน ไม่ได้ล้านนะมั่ว มั่วใครเห็นเขาก็ว่า ใครเห็นเขาก็ว่าไม่ได้ล้านไม่ใช่ อุ้ยตุ๊กตาสาวอีกแล้ว อันนี้มันเท่จริงๆหลบสาวก็เท่ซะด้วย อ้าว ไอ้วอลมันมันแทง
กิล cooldown อยู่
ปีนขึ้นหัวนั่นนะ
พบศัตรูแล้ว
ปีนขึ้นหัว ไม่ไปแล้วนะ
Unstoppable.
อุ๊ยสกาเอ็กอุ้ยกอซ่าเอ็กสกาเอ็กอะไรล่ะ เราก็เท่ซะด้วย ก็ได้อีกไง ไอเราก็วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วแล้วก็เข้าวงด้วยนะครับ เข้าวงนี่เข้าวงเข้าวง นสทด้วยวะ นักศึกษานะ โอเค อุ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเข้าบ้านเขียวไปเลย บ้านเขียวบ้านเขียว ไหนบ้านเอว ดาวดาวแล้วดาวแล้ว ตายแล้วตายแล้วบ้านเอวตาย ทำไมพี่ทีมันขึ้นอยู่ บ้านไม้เหรอ ได้ เจอผม บ้านไม้ตรงไหน ตรงไหน อุ้ยอุ้ยพี่มันวิ่งมาทางหนูแล้ว ดาวดาวดาวแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปมันมีตัวเดียว เข้าบ้านหนูมันขึ้นแล้ว
Rampage.
กิล cooldown อยู่
พี่ อุ้ยไอ้เหี้ยมันมัน มันมีลูกซอง มันโดดลงไปแล้วมั้ง โอ้ ไปไหมล่ะ พี่มันเข้าไปหลังบ้านพี่แล้ว
คิวคูลดาวน์อยู่
ไหน อ๋อจะตั้งไอ้บอลทำไม อุ๊ยระเบิดได้ไหมพี่ ระเบิดเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ อุ๊ย เตรียมตัวพี่หลบ โซเนียตายโง่ ก็ตึงอ่ะ เอ้า ทำไมอ่ะหนูเบรกไม่ใช่หรออุ้ยเจ็ดสิบเลยเหรอ บวกเจ็ดสิบ สองพันตั้งสองพันห่างกันแต้มเดียวเออโอ้เบรกเกือบหลังหักยังบอก ขึ้นตั้งเจ็ดสิบอ่ะเมื่อกี้ โอ้ ดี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  เจ็ดสิบ ทำไมมันขึ้นเยอะจังอ่ะ ขึ้นเท่าไหร่ หรอแต้มรายวันด้วยเหรอ ไม่หรอ โอ้ทำไมมีแต้มรายวันก็ดีแล้วแหละ ได้ตั้งเจ็ดสิบแต้มเลยเจ็ดสิบสองเออ เจ็ดสิบสองแต้ม ไม่ขึ้นอ่ะเกลียด ห้าดาว อร่อยเลยห้าดาว